ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำพุทธศาสนิกชนร่วมเข้าวัดทำบุญ เนื่องในวันวิสาขบูชาที่วัดคิรีวิหาร พระอารามหลวง เมื่อช่วงเช้าวันนี้เวลา 7:30 น.ที่ศาลาการเปรียญวัดคิรีวิหาร พระอารามหลวง ตำบลชำราก อำเภอเมืองตราด นางสาวเบญจวรรณ อ่านเปรื่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนชาวตราดจำนวนมาก ซึ่งล้วนแต่งกายนุ่งขาวห่มขาว ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันที่มีความสำคัญยิ่งทางพระพุทธศาสนา คือเป็นวันคล้ายวันประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระศาสดาของพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2557 ซึ่งหน่วยงานภาครัฐตลอดจนวัดต่างๆ ในจังหวัดตราด ร่วมกันจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสดังกล่าวทุกแห่ง สำหรับการจัดพิธีในวันนี้เพื่อร่วมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในโอกาสวันสำคัญของพระพุทธศาสนา โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย อาทิ พิธีทำบุญตักบาตร การรักษาอุโบสถศีล การปฏิบัติธรรมแสดงตนเป็นพุทธมามกะ นอกจากนี้ในช่วงเย็นยังมีการจัดพิธีเวียนเทียน ซึ่งวัดต่างๆ ในจังหวัดตราด ร่วมกันจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา เพื่อเปิดให้พุทธศาสนิกชน ร่วมเข้าวัดทำบุญ รักษาอุโบสถศีลอีกด้วย
คือพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว